สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภา ตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ รายการตามดูผู้แทนเราจะสลับกันกับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้เราไปติดตามเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนที่พี่น้องประชาชนชาวตำบลรูสะมิแล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีครับ ได้มาร้องเรียนร้องทุกข์ที่สำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ อตร แห่งนี้ และผมเองให้คำแนะนำไปในหลายประการด้วยกัน วันนี้เราไปติดตามความคืบหน้า วันนี้คุณรุสลียมานะครับ คุณกิมลีสาและอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดปัตตานีแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เชิญใครจะเป็นผู้รายงานครับ
ครับผม
เชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายรุสลียมา รอง ผอ.ศูนย์ อตร ประจำจังหวัดปัตตานี นายกิมลีสาและ ผอ.ศูนย์ อตร ประจำจังหวัดปัตตานี และประชาชนตำบลรูสะมิแลที่ได้รับผลกระทบจากนายทุน จากกลุ่มนายทุนผู้บุกรุกที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองตามกฎหมายจำนวน 14 ราย ที่ดินรวม 120 ไร่ กลุ่มนายทุนได้ก่อสร้างกำแพงอิฐบล็อกและทำประตูเหล็กล้อมรอบ ห้ามบุคคลเข้าออก รวมทั้งเจ้าของโฉนด ข้าพเจ้าและพวกจึงได้ทำหนังสือร้องเรียนขอคำแนะนำทางกฎหมายกับสำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ อตร อาจารย์ Wichit Dittaprasop ประธานใหญ่ อตร ให้คำแนะนำดังนี้ ให้ยื่นคำร้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองยะลามีคำสั่งให้เทศบาลตำบลรูสะมิแลรื้อถอนภายใน 10 วัน ผลการรื้อถอน รื้อถอนได้ในบางส่วน คงเหลือโครงสร้างเสาใหญ่ เสาขนาดใหญ่ ซึ่งเทศบาลตำบลรูสะมิแลยังไม่ได้รื้อถอน เนื่องจากต้องใช้เครื่องจักรกลขนาดใหญ่ คดีอาญา คดีอาญาตามปกติ ข้าพเจ้าและพวกได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่ สภ.เมืองปัตตานี วันนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ศาลจังหวัดปัตตานีนัดสืบครองสิทธิ์และนัดสืบพยานอีกครั้งในวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2567
ครับ มีอะไรจะกล่าวขอบคุณไปยังส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เชิญครับ
ผมนายรุสลียามา รอง ผอ. ศูนย์ อตร นายกิมลีสาและ ผอ. ศูนย์ อตร ประจำจังหวัดปัตตานี และประชาชนตำบลรูสะมิแล กราบขอขอบคุณศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนของรัฐบาล 111 สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณกระทรวงมหาดไทย ขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ขอขอบคุณศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ขอขอบคุณเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ขอขอบคุณ สพปชด 9 และขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ Wichit Dittaprasop ประธานใหญ่ อตร ครับผม
ครับ ในสุดท้ายนี้ครับ มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติม ขอดูภาพประชาชนที่มาวันนี้หน่อยครับ มีมากี่คนครับ เชิญครับ ดูภาพหน่อย ตากล้องขอดูหน่อย สลามอะกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ใช่ สลามอะกุม
สลาม
ใช่คนที่เป็นเจ้าของโฉนดวันนั้นไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ที่ไปยืนบอกว่าหมักหมุดหายใช่ไหม
อะไรคะ
ที่ไปชี้ว่าหมุดหาย เขตหาย ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้หมักหมุดมาคืนหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
โอ้ ได้แล้ว ดีใจไหม
ดีใจสุดๆ เลยค่ะ
อยากให้ขอบคุณไปยังสำนักงานที่ดินจังหวัดปัตตานีหน่อย เชิญครับ
ขอบคุณมากๆ เลย
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็ขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายด้วยนะครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนครับ เราก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ